ใครกำลังมองหารถเล็กประหยัดน้ำมันราคาไม่แรงต้องดูคันนี้เลยครับ Mazda สอง ห้า ประตูนะฮะ หนึ่งจุดสาม Standard ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะฮะ วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สองแสน โลนะครับ แต่ว่าราคาดีมากครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คลิปนี้ผมจะพาดูสภาพจริงแรกรับก่อนที่จะนำไปปรับสภาพแบบตรงไปตรงมา ไม่มีปกปิดข้อมูลแน่นอนครับ บอกทั้งภายนอกภายในนะครับ ด้านท้ายห้องเครื่องนะครับ ใครที่มองหารถเล็กราคาประหยัดนะฮะ ใช้งานครอบคลุมทั้งในเมืองนะฮะ คันนี้น่าสนใจมากๆครับ อย่ากดข้ามนะครับ เพราะคลิปนี้นะครับมีรายละเอียดทุกมุม ฝากกดติดตามดูคลิปให้จบนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้คือ Mazda สอง นะฮะเป็นตัว ห้า ประตู หนึ่งจุดสาม Standard นะฮะปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสน โลนะครับ ราคาก็ถือว่าสวยงามนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คลิปนี้จะพาไปดูแบบว่าสภาพแรกรับจริงๆเลยนะครับ ก่อนที่จะนำไปปรับสภาพนะครับ ไม่มีการปกปิดข้อมูลแน่นอนครับ รีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับ ใครที่รอรถราคาประหยัดอยู่นะครับ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หาได้ยากมากนะฮะในตัว Mazda สอง นะครับ ได้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ดีไซน์เป็นแบบ ห้า ประตู สปอร์ตสุดๆ แล้วก็คล่องตัว ขับในเมืองก็คล่องตัวประหยัดน้ำมันนะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาที่รถที่ราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้งานคุ้มหรือว่าจะซื้อไว้เป็นรถคันที่สองก็เหมาะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะฮะเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมดีไซน์ด้านหน้านะฮะเป็นโคโดดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะสำหรับตัว Mazda นะครับสำหรับตัวไฟหน้าเนี่ยทรงเรียวแบบนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะฮะสภาพโคมไฟเดิมยังใสยังสวยเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมโดยพระโดยรวมสภาพรวมค่อนข้างสวยงามครับไม่มีรอยชนหนักหรือว่าจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนครับรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไฟหน้าฝั่งนี้ก็สภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะฝากระโปรงอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินไปบ้างนะฮะตามการใช้งานนะฮะเดี๋ยวเก็บงานในส่วนของฝากระโปรงให้ทีหนึ่งนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะของรถที่เวลาเข้ามาใหม่มันจะมีสะเก็ดหินตามฝากระโปรงนะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทีหนึ่งครับ ส่วนกระจกด้านหน้ายังเป็น part เดิมนะฮะนี่ครับโลโก้มาด้ายังอยู่ กระจกเดิมนะไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับรถทุกคันนะฮะมีการตรวจสอบตรวจเช็คสภาพก่อนเข้ามานะครับ ว่าคันนี้ต้องไม่อุบัติเหตุไม่จมน้ำนะฮะหรือว่าไม่พลิกคว่ำมาก่อนนะครับ ถึงจะนำเข้ามาขายที่เพชรยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครหาอยู่นะฮะรถราคาประมาณนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับ ขอบด้านแก้มของเขานะฮะยังแน่สนิทชิดแบบนี้เลยนะฮะไม่ได้มีการเบียดไม่ได้มีการชนมาล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นิ้วสภาพสวยๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับยางใหม่นะฮะเป็นยางของ Bridgestone ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสัปดาห์ที่ อ่า สี่สิบ นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพดอกยางยังลึกยังเหลือ ใช้งานกันต่อยาวๆนะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะกุญแจเป็น Smart Entry นะครับผมมือจับประตูติดเบ้ารองกันรอยมาให้ แผงประตูเดิมครับ สภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำแล้วก็สีไม่มีซีดไม่มีจาง ติดในส่วนของฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ประเมินจากสายตาผมว่าเขาน่าจะติดไว้เป็นแบบ หกสิบ รอบคัน เพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดด้านหน้านะครับผมนะก็แบบทรงสปอร์ตช่วงนี้แดดแรงนะครับผมก็ หกสิบ รอบคันก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับผมมาดูด้านในครับ ด้านในเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะฮะกำมะหยี่สีดำนะสภาพสวยงามครับเบาะยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับทั้งเบาะผู้ขับขี่เบาะผู้โดยสารด้านหน้าสภาพสวยงามแบบนี้นะฮะกุญแจ Smart Entry แบบนี้นะครับผมนี่ครับกุญแจรีโมททรงยาวแบบนี้ ภายในสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูระบบต่างๆกัน ปุ่ม Push Start Engine จะอยู่ที่ซ้ายมือพวงมาลัยตรงนี้นะครับเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทกันครับนี่ครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับผมนะฮะเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น โลนะฮะก็ถือว่าถ้าสามารถตัวมาด้ามันก็วิ่งได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ได้ข้อดีคือราคามันประหยัด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้ใครที่ซื้อสดนะก็ไม่มีแวตได้เลยนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาพวงมาลัยหุ้มหนังยังดีครับเนี่ยมีในส่วนของระบบปรับเครื่องเสียงต่างๆที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้นะครับผมพวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของวิทยุเดิมนะฮะก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับปรับเป็นแบบหมุนมือออโต้แบบนี้นะฮะเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมโหมดสปอร์ตให้ได้ใช้งานตรงนี้นะครับผมแล้วก็เบรกมือเป็นแบบปกตินะคอนโซลด้านหน้าก็สภาพสวยงามครับตัวรถเนี่ยไม่มีโทรมไม่มีช้ำหรือว่าสีซีดสีจางจากการแบบว่าไปจอดแดดจอดตากแดดทิ้งไว้นานๆนะครับผมแล้วก็ดูตัวดูตามซอกประตูตัวรถนะฮะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะฮะเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับแผงประตูเดิมเลยสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำนะครับแผงประตูเดิมกระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับผมตัวฟิล์มที่ติดมาให้ก็เป็นฟิล์มของไฮคูนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์อย่างดีเลยนะครับผมนะฮะดูได้เลยตามเพจตัวรถเดิมๆโรงงานอยู่ครบน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับสติกเกอร์เดิมโรงงานครับหัวน็อตยังคมยังสวยแบบนี้นะฮะเป็นสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะฮะขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับใครสนใจรีบจองมาให้ทันนะครับเพราะว่ามีคันเดียวนะสำหรับตัว Mazda สอง ที่ราคาดีๆแบบนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับได้ Mazda สอง ไปใช้งานเลยนะครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็อาจจะไม่ใช่จุดเด่นนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็นั่งได้สบายอยู่นะครับผมเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะก็สามารถพับเบาะได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับเพดานตัวรถนะฮะสภาพสวยงามครับนี่ฮะอาจจะมีรอยเจิมบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าสามารถลบได้เพราะว่าเป็นแบบดินสอพองมานะครับผมนะฮะตามซอกประตูน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะซอกเดิมๆครับแผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำนะฮะตัวรถเนี่ยคือต้องย้ำอีกครั้งว่านี่คือสภาพแรกรับของตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับล้อแม็กด้านหลังฝั่งขวาสภาพสวยงามครับริ้วรอยการเบียดใดๆถ้าไม่มีแล้วก็ยางได้บิดตนนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้น ด้านท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะฮะสองจุดนะครับผมไฟเบรกด้านหลังแท้เดิมโรงงาน ไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อมกระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบนะฮะแล้วก็แน่นอนครับยังเป็นของเดิมโรงงาน ไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือว่าไปเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนครับ มาดูด้านท้ายนะฮะที่เก็บสัมภาระนะครับก็ถือว่าไม่ได้เล็กนะครับผมก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็อย่างที่แจ้งไปเบาะเนี่ยสามารถพับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมนะถือว่าตอบโจทย์เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานนะครับเป็นรถคันที่สองก็ดีหรือว่าเอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนก็ดีนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างจะย่อมเยานะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ นะแล้วก็รถเนี่ยคันนี้ก็คัดมาให้แล้วนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับด้านท้ายเดิมๆน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะฝาท้ายเนี่ยไม่ได้มีการแกะหรือว่าการชนการซ่อมมาแต่อย่างใดเลยนะครับพวกเนี้ยถ้าเกิดมันมันมีการแกะหรือว่าการซ่อมเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนแน่นอนครับคันนี้ก็เช็คแล้วไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนไฟเบรกก็สภาพสวยเดิมโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าการเปลี่ยนไฟเบรกมานะฮะล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบนะฮะด้านล่างนี้ก็ไม่มีร่องรอยสนงสนิมใดๆ นะฮะแผ่นเดมก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมนะครับซีลซิลิโคนเดิมโรงงาน นะสีเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการจมน้ำหรือว่าร่องรอยสนงสนิมแต่อย่างใดมานะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะครับสีผิวฝั่งนี้ครับสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดหรือว่าสีเพี้ยนแต่อย่างใดนะสีแดงสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีล้างแล้วก็ขัดสีเพิ่มให้อีกทีนึงนะครับ นี่ฮะล้อแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยงามเช่นเดียวกันรอยเบียดริ้วรอยใดๆก็ถือว่าแทบไม่มีนะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะฮะสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีตามซอกประตูน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับเช็คให้ดูแบบละเอียดนะแบบตรงไปตรงมาไม่มีการกักข้อมูลใครสนใจอยากได้รถคันนี้นะครับสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่สาขาสุวินทวงศ์เปิดใหม่นะแถวถนนสุวินทวงศ์ซอยสี่สิบหกนะครับมาดูรถตัวจริงมาลองขับได้ครับ นี่ครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายสภาพสวยเลยครับไม่มีโทรมไม่มีช้ำตามซอกประตูครับตะเข็บเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับสีเดิมไม่มีเยิ้มไม่มีทำสีครับผม นะฮะมั่นใจได้ครับบริษัทเพชรยนต์เราคัดรถสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะครับผมเนี่ยคันนี้นะฮะเป็นรถที่ลูกค้า turn เข้ามาแต่ว่าเราก็ตรวจสอบสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะครับว่ายังเป็นรถที่สวยแล้วก็น่าใช้แล้วก็ราคาที่ตั้งมาถือว่าไม่แรง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่หรือว่าใครที่จะซื้อสดนะครับคันนี้ซื้อสดได้เลยไม่มี แวต นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเป็นรถ turn ไม่มี แวต นะครับสนใจก็ทักเข้ามาติดต่อผมโดยตรงได้เลยเดี๋ยวดูแลให้นะครับผมมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงห้องเครื่องนะเจ้าของเดิมเขาติดตั้งในส่วนของตัวโช้คค้ำมาให้นะครับข้อดีคือสามารถเปิดมือเดียวได้เลยสำหรับคุณผู้หญิงก็เปิดฝากระโปรงได้ค่อนข้างง่ายนะครับในการ service ตัวรถนะฮะห้องเครื่องเดิมนะฮะเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับผมคันนี้ก็จุดเด่นนะอยู่ที่ความประหยัดน้ำมันนะฮะขับในเมืองก็กินน้ำมันถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็รองรับนะฮะในส่วนของแก๊สโซฮอล์ได้ด้วยนะครับผม ส่วนคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะฮะรอบเดินเรียบนะ ถึงจะวิ่งเยอะแต่ว่าเครื่อง Mazda เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทานนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะตรวจสอบตรวจสภาพรถให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆเช็คแบตเตอรี่ให้พร้อมส่งมอบเลยนะครับคือเราจะขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะพี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะก่อนส่งมอบเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะช่างตรวจสอบตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถเดิมๆโรงงานครับตัวนี้เขาติดในส่วนของตัวค้ำด้านหน้าไว้ให้นะครับจากเจ้าของเดิมนะครับผม นะครับไม่มีรอยตัดต่อตัวโช้คหรือว่าไม่ได้มีการโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะครับผมเป็นรถเดิมๆเลยนะครับฝากระโปรงอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะรูระบายความร้อนยังคมยังสวยรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสติกเกอร์มอกเดิมครับไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าทำสีใดๆมานะครับผม นะครับโครงสร้างโดยรวมเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมก็มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัวค้ำโช้คแล้วก็ตัวคานด้านหน้านะครับที่เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมานะครับแต่ว่ารถไม่ได้มีการเอาไปแต่งซิ่งหรือว่านำไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะฮะแล้วก็เครื่องก็ไม่ได้มีการแต่งเพิ่มนะครับเป็นเครื่องเดิมเป็นเครื่องเบนซินน้ำมันล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมสำหรับจุดเด่นของรถคันนี้ก็ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับหาได้ยากนะกับตัว Mazda สอง นะครับที่เป็นปี สองพันสิบหก นะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรประหยัดน้ำมันนะฮะได้ดีไซน์สปอร์ตนะครับเป็นแบบอ่าแฮชแบ็กห้าประตูนะคล่องตัวขับในเมืองก็ง่ายๆนะหาที่จอดง่ายนะครับเหมาะกับคนที่มองหารถที่ราคาประหยัดใช้งานคุ้มหรือว่าจะซื้อไว้เป็นรถคันที่สองก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้ใครสนใจคันนี้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้ครับมาดูรถตัวจริงได้เลยรับรองคันนี้ไม่ผิดหวังแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ